ต้น กล้วยน้ำว้าไทย สูงท่วมหัวแล้ว มาดู อันนี้ก็มะละกอ จะพาไปดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน ดูสิ อันนี้ก็ หนึ่งคืบ ลูกนี้ทั้งลูกก็น่าจะอยู่ที่สามคืบ เออ จัดไป อันนี้ยังไม่แก่จัด ถ้าแก่จัดลูกนี้น่าจะสองกิโลขึ้น กำลังปล่อยให้สุก เพราะฉะนั้นก็ ไปเรื่อยๆเลย กิ่งชำ ออกดอก อืม อันนี้ก็ต้นทูน ตัดไปเยอะแล้ว อันแน่ อันนี้คือต้นสะเดา ที่สวน เลี้ยงสะเดาไว้เป็นกิ่งชำ ดูสิ สาวกลาบบอกมา นี่แหละสะเดา ขมแท้ขมว่า อันนี้คือ มะกอกแตกยอดใหม่แล้ว เพราะว่าเพิ่งตัดไป ดูสิ ส่วนนี้มะละกอแก้วกังดงต้นตัวเมีย มะละกอแก้วกลางดง ต้นกระเทย ดูสิ เธอก็ ลูกประมาณนี้ดูสิ ใหญ่ไหม โอ้โห อันนี้กี่คืบ หนึ่ง โถ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ลูก ลูกเหมือนจะใหญ่แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่ ก็ยัง อันนี้หลังจากที่โดนหนอนถล่ม มาดูว่า ต้นแคเราเพิ่งฟื้น เฮ้ย ดูก่อน อันนี้ช่อดอกไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มีช่อดอกเล็กๆอ่ะ ใช่ด้วย เฮ้ย เออ เริ่ม เริ่มติดดอกแล้วอ่ะ ถ้าไม่โดนหนอนถล่มน่าจะ ติดดอกแล้ว แต่ตอนนี้มันเพิ่งฟื้นหลังจากโดนหนอนถล่มไป โซนนี้คือโซนกิ่งชำชะพูที่ เตรียมไว้ สำหรับปีหน้าไม่เรายังไม่ปล่อยขายสำสำหรับปีนี้ อันนี้ก็คือต้นแคดอกสีม่วง ยังไม่ เดี๋ยวดู ยังไม่มีช่อดอก แต่แค่สีขาวโอเคเริ่มเห็นช่อดอกแล้ว อืม ดูนะ อันนี้ก็ต้นกระเทยดอกเดียว ต้นลูกลูกเดียวยาว อันนี้มะละกอพันธุ์ญี่ปุ่น มะละกอพันธุ์ญี่ปุ่นก็จะลักษณะลูกก็จะไม่ค่อยเรียวยาวเท่าไหร่ อันนี้ก็พันธุ์ญี่ปุ่น เตยสุดยอด โผล่มาหนึ่งกิ่งแขนง เรายังไม่มีเวลาย้ายมัน เอาไว้อย่างนี้แหละนะ ไม่เป็นไร ดูดูดู นี่คือ ชีฝรั่ง จัดมานะ กำลังโต อันนี้โดนเตะ กระถางปิ้นไปแล้วรอบนึงมันก็เลยเป็นแบบนี้ ดู ส่วนนี้อันนี้คือ มะกรูดที่เราย้ายไว้แล้ว ปีหน้าถึงจะปล่อยขาย เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ขอเลี้ยงให้มันสวยๆก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนนี้คือโซน ชีฝรั่งที่ เริ่มโตแล้ว อันนี้อีกอีกสักพักหนึ่งจะเริ่มถอนถอนส่งขายแล้ว ฮ่าฮ่า ดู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  บักอึกขอย บักอึกนะ เป็นต้นที่แบบว่าหนามแบบ เยอะ หนามเยอะจน จะรอดไม่รอดก็นี่แหละ หนามมัน ทิ่มทีไรก็สะดุ้งทุกที ดูสิ สาวพวกว่าอึก ดอกเยอะแต่ไม่ค่อยติดลูกเลยอ่ะ ดู ไปไปต่อ ไปดูต้นชมจันทร์กันดีกว่า ชมจันทร์ อุ้ยเหยียบเหยียบ เหยียบชีฝรั่ง อันนี้คือวันนี้เก็บไม่ทัน จะออกจะบานแล้ว นี่คือต้นชมจันทร์ เอ้ย ไปเลาะเลาะเลาะ ชมจันทร์ก็ ผัดน้ำมันน้ำมันหอยอร่อยมาก นี่ดอกชมจันทร์ ดูนะ ดอกรุ่นนี้ยังเล็กอยู่ เหมาะที่จะเก็บพรุ่งนี้ ช่วงก่อนเที่ยง ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วดอกดอกเริ่มบานแล้วมันก็ จะดูไม่อร่อยแล้ว อ่า เป็นไง แก้วกังดงต้น ตัวเมีย ลักษณะลูกก็ประมาณนี้ ดูสิ ส่วนต้นนี้ ดกมาก ดกจนมึนกับมัน เพราะนอกจากต้นเมนต้นหลักจะดกแล้ว ต้นกิ่งแขนงก็ยังติดลูกอีก โอ้โห ดูนะ นี่แหละ ต่อต้น ดกขนาดไหนด้วย อันนี้ก็ มาดู โซนต้นข่า ข่าโซนนี้เพิ่งย้ายขึ้นมาจาก ข้างนอก เข้ามาไว้ในเฮามันยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ แต่ข่าที่เราปลูกไว้ในเฮาอยู่แล้วมันก็จะประมาณนี้ สูงใหญ่ไฟกระพริบ อืม เวลามีเฮามันก็จะช่วยเราได้เยอะกับการปลูกผักหน้าหนาวของญี่ปุ่น ดูสิ เอามาส่อง ลูกใหญ่ไหม ลูกนี้น่าจะโลกว่า โอ้ พันนะให้มาก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นพันอะไร ใหญ่มาก ส่วนนี้ก็คือ บวบ เหลี่ยม ดูสิ จะเยอะไปไหน อันนี้ก็ บวบ นี่ก็บวบเหลี่ยม โอ้ คิดดูสิ บวบทั้งนั้นเลย อืม ส่วนตรงนี้ก็คือ ที่ชอบที่สุดก็คือต้นนี้ ผักพาย รอดได้ไม่กี่ต้น มันโดนหนอนกัด โดนหนอนกัด ปีนี้โดนหนอนแบบ ทำให้ผักที่สวนเละ เป็นโจ๊กเยอะมาก โอ้ มีผักพายที่รอดออกมาได้แค่สองต้น คิดดูสินี่ ของโปรดเรา โอ้ย จริงนะ กว่าจะเพาะขึ้นมาได้ แล้วก็โดนหนอนกัดกินหมด รอดมาได้แค่นี้ ดูสิ นี่ส่วนต้นนี้คือ บักแข้งคม หลุดมาอยู่ตรงมุมนี้ ต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆที่จะกินมาได้เพราะตัวนี้มันแบบ ขมมาก ถ้าไม่ชอบก็คือแบบ รับมันไม่ได้แน่ๆเออมาดูกัน ที่สวน ส่วนนี้มาดูไต่ต้นนี้ขึ้นไปสิ แจง แจง โอ้มองไม่ค่อยชัดอ่ะขอเปลี่ยนมุมหน่อย โอ้ได้ บอกว่าไม่ได้ว่ามันคือพันธุ์อะไรอ่ะแต่ว่า ลูกมันใหญ่มากอ่ะ ใหญ่แบบ ตอนนี้มันยังไม่แก่จัดคือถ้าแก่จัดก็คงใหญ่กว่านี้เยอะอ่ะ ดูสิ ต้องไปถามน้าเพราะน้าให้ต้นมา โอเคดูสวนเรามีอะไรกัน เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูเรื่อยๆนะคะ